ประธานกกต.ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อมอบนโยบายให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายโดยเน้นย้ำการสืบสวนหาข่าวในกรณีพบการร้องเรียนการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพื่อป้องปรามโดยเฉพาะกลุ่มข้าราชการในคราบของหัวคะแนน นายณรงค์ กลั่นวารินประธานกรรมการการเลือกตั้งเดินทางลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อสังเกตการและเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการออกเสียงประชามติ พร้อมทั้งมอบนโยบายด้านการสืบสวนและไต่สวนให้แก่ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดและชุดเคลื่อนที่เร็วในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยมีนายอำนาจผุษดีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีและพนักงานให้การต้อนรับพร้อมกับให้ข้อมูลว่าจังหวัดจันทบุรีพร้อมจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์และการเลือกตั้งทั่วไปพร้อมลงเสียงประชามติในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ โดยจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 427,000 คนในส่วนของการเลือกตั้งล่วงหน้ามีผู้ลงทะเบียนไว้จำนวน 11,015 คนแบ่งออกเป็น 3 หน่วยคืออาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพระพรานารายณ์อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนท่าใหม่ภูลสวัสดิ์ราชนุกูลและศาลาวัดโป่งโรงเซน โดยที่ผ่านมากกต.จันทบุรีได้จัดอบรมให้ความรู้กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.รวมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งแก่ผู้สมัครสสไปแล้วโดยทั้งนี้จังหวัดจันทบุรียังไม่พบการแข่งขันที่รุนแรงแต่ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดและชุดเคลื่อนที่เร็วก็ยังคงทำงานด้วยความไม่ประมาทหาข้อมูลเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยพบบ้างในกลุ่มหัวคะแนนที่เป็นข้าราชการหรือผู้นำชุมชน โดยทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีพบเรื่องร้องเรียน2เรื่องนะคะก็คือกรณีหญิงสาวในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่3โพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์กล่าวหาผู้สมัครรายหนึ่งว่ามีการเสียบบัตรแนะนำตัวพร้อมกับแนบธนบัตร 1,000 บาท โดยผู้เสียหายนั้นได้เข้าแจ้งความไว้กับพนักงานสอบสวนในพื้นที่เกิดเหตุและตั้ง3ข้อหาก็คือพรบคอมพิวเตอร์หมิ่นประมาทและผิดกฎหมายเลือกตั้งทั้งนี้คดีความก็อยู่ระหว่างการสืบสวนค่ะ ส่วนเรื่องที่2นั้นเป็นการร้องเรียนผู้สมัครรายหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการทำถนนให้ทหารในพื้นที่ชายแดน ด้านนายณรงค์ กลั่นวารินประธานกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีการมอบนโยบายด้านการสืบสวนและไต่สวนพร้อมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กกต.เนื่องจากบุคลากรของทางกกต.นั้นมีจำนวนไม่มากการจัดการเลือกตั้งแต่ละครั้งต้องใช้ทรัพยากรและบุคลากรจำนวนมากต้องอาศัยการสร้างเครือข่ายให้ความรู้อย่างต่อเนื่องเพื่อเมื่อการเลือกตั้งแต่ละครั้งมาถึงก็จะสามารถจัดการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรมได้ โดยทั้งนี้ยอมรับนะคะว่าการเลือกตั้งสสและลงเสียงประชามติในคราวเดียวกัน ครั้งนี้กกต.มีเวลาเตรียมตัวน้อย ประสบปัญหาเรื่องความเข้าใจของประชาชน กกต.ถูกตำหนิถูกต่อว่าในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องรูปแบบการลงเสียงประชามติที่สามารถทำได้หลายแบบตามตัวอย่างในต่างประเทศทำทั้งรูปแบบทางไปรษณีย์หรือทางออนไลน์ ซึ่งกกต.ก็ได้พยายามชี้แจงว่าการลงประชามติในวันเลือกตั้ง 69 ครั้งนี้เป็นไปตามกรอบของข้อกฎหมาย นอกจากนี้ประธานกรรมการการเลือกตั้งได้ฝากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นเข้าใจ รวมทั้งการทำงานเชิงรุก สืบข่าว เก็บข้อมูลเส้นทางการเงิน การเข้าถึงหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อเอาผิดผู้ซื้อสิทธิ์ขายเสียง และต้องให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องสิทธิ์ของตัวเอง ควรจะรักษาสิทธิ์ของตนเอง อย่ารับเงินถ้าพบข้อมูลการซื้อเสียงควรเร่งดำเนินการสอบสวน
ที่ลงมาเนี่ยก็เป็น ก็อยากมาตรวจเราก็อยากให้เราทำงานเชิงรุกแม้ว่าพื้นที่นี้ จะไม่มีเหตุการณ์ตามที่ท่านผอ.แถลงก็ตามแต่เราอย่าประมาทนะครับอยากให้ท่านผู้ตรวจก็ดีนะฮะ แล้วก็จุดเคลื่อนที่เร็วก็ดีนะครับลงพื้นที่หาข่าว นะครับช่วยหาข่าวนะฮะ ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันไม่ปกตินะครับดูเส้นทางเงินดูความเคลื่อนไหวของหัวคะแนนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ คิดว่าถ้าเราป้องปรามได้เนี่ย นะครับค่อยๆทำนะ ผมว่าพอเขารู้ว่าเราเอาจริงนะครับผมว่า พวกต่างๆเหล่านี้มันไม่หายไปแต่ว่ามันก็ลดน้อยลง ลดน้อยลงเนี่ยมันก็คิดว่า ก็ถือว่าเราก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเราทราบดีว่าสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ที่ประชาชน ถ้าประชาชนมีความรู้นะครับถ้าประชาชนรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับไม่รับเงินสักอย่างผมว่าการจัดการเลือกตั้งผมว่ามันก็ เป็นสิ่งที่สวยงาม
ขณะที่เทศบาลตำบลพระพรานารายณ์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้ร่วมกันรับมอบบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อใช้สำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะคะโดยเก็บรักษาเอาไว้ที่ห้องนายสราวุธอินทพันธ์ปลัดเทศบาลตำบลพระพรานารายณ์ โดยทั้งนี้มีกกต.ประจำเขตเลือกตั้งที่ 1 จำนวน 3 คนร่วมตรวจนับและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีร่วมสังเกตการณ์และนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าเวรยามดูแลห้องเก็บรักษาบัตรเลือกตั้งตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจความเรียบร้อยก่อนถึงวันลงคะแนนค่ะ